ครับผมก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูนะครับ ในการเฉลยข้อสอบ โอเน็ต นะครับปี 67 นะครับที่เราเพิ่งสอบไปล่าสุดนะครับ นักเรียนสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อที่จะเข้าไปเอาเอกสารในการติวได้นะครับ ที่คุณครูได้จัดทำเอาไว้ให้นะครับ หรือนักเรียน สามารถรับเอกสารได้จากตัวคำอธิบายคลิปนะครับในด้านล่างนะครับ ในส่วนของข้อสอบปีนี้นะครับ ก็เป็นข้อสอบที่ถือว่าค่อนข้างจะ ซ้ำกับข้อสอบของปีก่อนๆนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของปี 2566 นะครับ ปีการศึกษา 256 เนี่ย ครูคิดว่าน่าจะซ้ำประมาณ70%เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะการออกข้อสอบเนี่ยเป็นในส่วนของเนื้อหาเดิม แล้วก็ข้อสอบบางข้อเนี่ยเป็นเพียงการแค่เปลี่ยนคำในช้อยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อหาเดิมที่ คุณครูติวให้ในปี 66 เลยนะครับ ถือว่าติวค่อนข้างตรงเลย นักเรียนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ หรือว่านักเรียนมาศึกษาเพื่อที่จะสอบในปีถัดไปเนี่ย นักเรียนก็อาจจะไปดูของปี ก่อนหน้านี้ได้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าข้อสอบนั้นมันลักษณะค่อนข้างจะซ้ำกันนะครับผม ในส่วนของข้อสอบนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 35 ข้อเช่นเคยนะครับ 35 ข้อ แล้วก็แบ่งออกเป็นข้อกานะครับ ข้อปรนัยข้อละ 2.75 คะแนนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าข้อปรนัยเชิงซ้อนนะครับ ที่เราจะต้องตอบให้ถูกนะครับ ทั้งหมดทุกข้อนั้น 3 ข้อนะครับ ข้อละ 4 คะแนนนะครับ ตรงนี้ มาดูในส่วนของข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อสอบข้อที่ค่อนข้างซ้ำเลยนะครับ ออกทุกๆปีนะครับ ในส่วนของการสอบ โอเน็ต หรือการสอบวิทยาศาสตร์ต่างๆนั้นนะครับ ครู คิดว่านะ เรื่องนี้เรื่องของ Food Web เนี่ยนะครับ ที่ครูกำลังจะพูดเนี่ย ออกทุกอย่างที่มีการสอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็ข้อสอบ โอเน็ต เนี่ยยังไม่เห็นว่าปีไหนที่ยังไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ นักเรียนลองไปศึกษาดูนะครับ มาดูนะครับทีนี้ สำหรับข้อนี้นะครับ บอกว่าการศึกษานะครับ ระบบนิเวศ ชายเลนแห่งหนึ่งนะครับ พบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตดังภาพนะครับ พบว่ามีแพลงก์ตอนพืชนะครับ แล้วก็มีปู มีลิงแสม มีหอย มีนกปากห่าง แล้วก็มีปลานะครับ ในส่วนของแพลงก์ตอนพืชเนี่ยนะครับ ก็จะถูกอะไรครับ ถูกปูกินตามตรงนี้นะครับ ตามลักษณะของห่วงโซ่อาหารที่ชี้ไป ปูโดนลิงแสมกินนะครับ ตามทิศทางของหัวลูกศรนะ แพลงก์ตอนพืชเนี่ยอาจจะโดนหอยกินนะครับ หอยนี้อาจจะโดนลิงแสมกิน หรือหอยอาจจะโดนปูกินก็ได้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของห่วงโซ่อาหารนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นแพลงก์ตอนพืชโดนปลากินนะครับ ปลาโดนนกปากห่างกิน นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของห่วงโซ่ เพราะหลายๆห่วงโซ่อาหารมารวมกันก็จะเป็นในส่วนที่เราเรียกว่า สายใยอาหารนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ข้อนี้ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ มาดูอันแรก เขาว่าปูเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคลำดับที่3นะครับ ปูเป็นผู้บริโภคลำดับที่3นะ ก่อนอื่นในตัวระบบนิเวศเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ผู้ใช่ไหมครับ มีผู้ผลิตนะครับ ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายนะครับ ซึ่งในนี้ พลังงานนั้นนะครับ หรือว่าจุดเริ่มต้นของ ห่วงโซ่อาหารนั้นจะเริ่มจากผู้ผลิต ซึ่งในนี้ผู้ผลิตก็คือแพลงก์ตอนพืชนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะจัดเป็นผู้ผลิต นะครับ ผู้ผลิตส่วนปูหอยปลานกปากห่างลิงแสมนี้จะจัดเป็นผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคนะ ทีนี้เรามาจัดลำดับกันนะครับ ปูเนี่ยมากินผู้ผลิตเนี่ยนะครับ จะจัดว่าปูเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 ครูขออนุญาตใช้คำว่าผบ.1นะ ก็คือเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 เพราะมากิน ในส่วนของแพลงก์ตอนพืชนี่เป็นลำดับแรกนะครับ หอยจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่1เนี่ย เพราะว่าเพิ่งมากินแพลงก์ตอนพืชเห็นไหมครับ ปลาก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1นะครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ ไล่มานะ ในส่วนของเส้นแรกตรงนี้นะครับ ถ้าในส่วนของปูมากิน แพลงก์ตอนพืช ปูเนี่ยโดนลิงแสมกิน ลิงแสมก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 นั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับเราลองไล่ดูนะ ตรงนี้แพลงก์ตอนพืชโดนหอยกิน หอยอาจจะโดน ปูกิน ดังนั้นนอกจากปูเนี่ยจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่1แล้ว ปูเนี่ยยังเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราไล่มานะครับ มันก็จะเป็นหอยเป็นผู้บริโภคลำดับที่1 ปูจัดเป็นผู้บริโภคลำดับที่2 ตามสายใยอาหารนี้ ตามห่วงโซ่อาหารนี้นะ แล้วลิงแสมเนี่ยมากินปูต่อ ลิงแสมยังสามารถเป็นผู้บริโภคลำดับที่3ได้ด้วย ไม่งงนะ เราจะไล่ไปทีละเส้นนะครับ หรือถ้ามาเส้นนี้นะครับ ก็จะได้ที่หอยโดน หอยกินแพลงก์ตอนพืชนะครับ แล้วหอยโดนลิงแสมกินนะครับ ลิงแสมก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ถ้ามาเส้นนี้ลองมาเส้นนี้ดู แพลงก์ตอนพืชโดนหอยกิน หอยโดนนกปากห่างกิน แปลว่านกปากห่างเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นะครับผบ2นะครับตรงนี้ หรืออาจจะมาเส้นนี้ลองดู แพลงก์ตอนพืชโดนปลากิน ปลาโดน นกปากห่างกินก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่2หรืออาจจะวนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ หอยโดน หอยกินแพลงก์ตอนพืช หอยโดนปูกิน แล้วปูมาโดนนกปากห่างกินแบบนี้ถ้าเป็นเส้นนี้ก็จะไล่ตั้งแต่หอยเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ปูลำดับที่2นกปากห่างอาจจะเป็นลำดับที่3ก็ได้ นะครับ ในข้อ1บอกว่า ปูเป็นผู้บริโภคลำดับที่3มีไหมครับที่ปูจะเป็นผู้ลำดับที่3ได้ไม่มีนะครับดังนั้นข้อนี้ผิดปูเนี่ยมีสิทธิ์เป็นแค่ลำดับที่1กับลำดับที่2นั่นเองนะครับตามที่เราไล่มานะครับต่อไปนะครับ เขาบอกว่าลิงแสมนะครับและนกปากห่างมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน ลิงแสม กับนกปากห่างมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับตรงนี้ ภาวะพึ่งพากันเนี่ยคือภาวะที่ สิ่งมีชีวิต2ชนิดเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วจะขาดจากกันไม่ได้เช่นอะไรครับเช่นที่เรารู้จักก็คือไลเคนใช่ไหม เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่าง รา กับสาหร่ายใช่ไหมครับที่เราจะคุ้นๆกันนะครับพวกนี้มันขาดจากกันไม่ได้นะครับ หรือว่าอีกอันนึงก็คือ โปรโตซัว ในอะไรครับลำไส้ปลวกนะครับพวกนี้นะครับคือโปรโตซัวก็จะอาศัยอยู่ในลำไส้ปลวกนะครับทำหน้าที่ย่อยสารพวกเซลลูโลสใช่ไหมถ้าเกิดว่าโปรโตซัวไม่อยู่ในลำไส้ปลวกมันอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้ปลวกไม่มีโปรโตซัวปลวกย่อยเซลลูโลสได้ไหมก็ไม่ได้เนี่ยถ้ามันพึ่งพากันแบบขาดจากกันไม่ได้แบบเนี้ยนะครับเป็นภาวะบวกบวกที่ขาดจากกันไม่ได้แบบนี้จะเรียกว่าภาวะพึ่งพา ซึ่งจะคนละอย่างกับลิงแสมกับนกปากห่างที่ ไม่ค่อยจะมีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับถามว่าขาดลิงแสมนกปากห่างอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้นะครับ ก็กินปูกินหอยไปปกตินะครับ โอเคดังนั้นข้อ2นี้ผิดนะ ต่อไปข้อที่3นะครับบอกว่า พลังงานจากแพลงก์ตอนพืชถ่ายทอดไปยังนกปากห่างได้มากที่สุดนะครับ พลังงาน จากแพลงก์ตอนพืชถ่ายทอดไปยังนกปากห่างได้มากที่สุด อันนี้จะไม่ใช่นะ ตามหลักกฎ 10% นะครับ สมมุติว่าแพลงก์ตอนพืชเนี่ยมีพลังงานอยู่ 10,000 จูลนะครับ จะถูกถ่ายทอดมาให้ปลาเนี่ยตามหลักกฎ 10% ที่เราเรียนมาใช่ไหมครับ 10,000 ปลาเนี่ยจะได้รับพลังงานมาแค่ 1,000 จูลนะครับ ในการที่จะไปใช้สร้างเนื้อเยื่อ ส่วนนกปากห่างที่มากินปลาอีกครั้งเนี่ยนะครับ นกปากห่างจะได้พลังงานไปแค่ 100 จูลนะครับ ดังนั้นพลังงานแพลงก์ตอนพืชถ่ายทอดไปยังนกปากห่างมากที่สุด ข้อนี้ไม่น่าใช่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อที่ 4 แพลงก์ตอนพืชมีพลังงานสะสมในเนื้อเยื่อสูงสุดในสายใยอาหาร อันนี้ถูกต้องเลยนะครับ ในสายใยอาหารเนี่ย คนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือแพลงก์ตอนพืช หรือสิ่งมีชีวิตที่สามารถที่จะสร้างอาหารเองได้เนี่ย ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ผลิตเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารหรือสายใยอาหารเนี่ย จะเป็นคนที่มีพลังงานสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อสูงที่สุดนะครับ ซึ่งในนี้ครูก็สมมุติ 10,000 จูล เห็นไหมครับ คนที่มาบริโภคเป็นลำดับที่1เนี่ย ก็จะได้รับพลังงานไปแค่ 1,000 จูลนะครับ ถ้ามากินเข้าไปอีกนะครับ พลังงานที่สะสมในเนื้อเยื่อก็จะลดลงไปอีก เหลือ 100 จูล อะไรแบบนี้นะครับ ตามหลักกฎ 10% นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้นะ ก็ออกมาในเชิง ของพลังงานกับในส่วนของ ลำดับผู้บริโภคนะครับปีก่อนหน้านี้ออกมาในเชิงของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ยังไง เช่นนะครับ นกปากห่างนะครับ หายไปจะเกิดอะไรขึ้น มีผลกระทบอะไรขึ้นในห่วงโซ่อาหารนี้นะครับ ถ้านกปากห่างหายไป ผู้ล่าหายไปก็จะทำให้ปริมาณหอยเป็นไงครับ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น ปริมาณปูมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น เพราะนักล่านั้น หายไป เมื่อปูกับหอยเพิ่มขึ้น เกิดอะไรกับแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนพืชก็จะลดลงนะครับ อีกอันนึงที่ไม่ได้อธิบายในข้อนี้นะครับ แต่ว่าในบางปีนั้นเขาก็นำมาออกนะครับ ข้อนี้ครูอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าครูเห็นออกข้อสอบเนี่ยเกือบทุกปีเลยนะครับ ตั้งแต่ครูติวโอเน็ตมายังไม่เคยเห็นว่าปีไหนไม่ออกเนื้อหาเกี่ยวกับสายใยอาหารในข้อนี้นะครับ ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะออกเหมือนกัน อีกทั้งข้อสอบที่นักเรียนจะใช้ในการสอบเรียนต่อหรือสอบคัดห้องเหมือนกันนะครับ มักจะออกข้อนี้ไม่ค่อยพลาด นะครับ ก็อยากให้นักเรียนทำความเข้าใจเอาไว้นะครับ มีประโยชน์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะครับ